เราลองถามตัวเองว่าวันนี้ เรามีรายได้กี่ทาง เรามีรายได้ทางเดียว เราทำงานกินเงินเดือน เราเคยคิดเผื่อใจไหมครับว่า รายได้ทางเดียวของเราเนี่ย มันจะตีบตันเมื่อไหร่ ถ้าเราเผื่อใจเนี่ย เราก็ต้องมองหาว่า อาชีพที่สองอาชีพที่สามของเราคืออะไร นั่นแหละคือสิ่งที่จะทำให้เราได้มองเห็นว่า อะไรที่มันเป็นโอกาสให้กับเรา ไม่ต้องไปมองไกลนะครับ มองใกล้ๆมองสิ่งรอบตัวเรา ปฏิภาณไหวพริบของเรา ความรู้รอบตัวเราเป็นอย่างไร บางสิ่งบางอย่างมันจะทำให้เราสามารถหยิบเอามาเป็นอาชีพได้ สร้างรายได้ได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่า ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เวลาณขณะนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาเศษๆนะครับผมนั่งอยู่ในแปลงหญ้าอยู่ภายในโคกหนองนานะครับ ถ่ายทอดท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศยามเย็นของโคกหนองนาของผมนะครับ ก็รู้สึกมีความสุขนะครับที่ได้เห็นสายลมและแสงแดด เห็น พื้นน้ำนะครับ ก็ขอให้กำลังใจไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับในยามที่พวกเรายากลำบาก พวกเราก็ต้องให้กำลังใจกัน สำหรับวันนี้นะครับมี เอฟ ซี มีท่านผู้ชมนะครับ อยากที่จะให้ผมช่วย ให้แนวคิดช่วยให้มุมมองนะครับช่วยแชร์ประสบการณ์ที่ ในการที่พวกเรา จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง คุณหมอมีวิธีการหรือแนวคิดอะไร ที่อยากจะแนะนำพวกเราซึ่ง มันเป็นเรื่องเล็กๆแต่หลายๆคนอาจจะมองข้าม เป็นคำถามที่ดีมากๆนะครับ สิ่งเล็กๆแต่สามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนได้นะครับ ซึ่งคำนี้ผมว่าหลายๆคน อาจจะมองข้ามจริงๆ ผมอยากจะเล่าจากประสบการณ์ผมให้ฟังนะครับ ในการสร้างชีวิตของพวกเรา คนโดยส่วนใหญ่ จะพยายามที่จะเดินหน้าแสวงหาโอกาส แต่จะมีสักกี่คนที่จะไปเจอโอกาส ที่พวกเราแสวงหา น้อยมากครับ เพราะ ในสังคม โอกาส หลายๆคนอาจจะคว้าไม่ได้ ต่อให้โอกาสนั้นจะผ่านเข้ามา หรือบางครั้ง ไปอยู่ผิดที่ผิดเวลา โอกาสก็ไม่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตเลย แต่สิ่งเล็กๆที่มันสามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตของพวกเราได้ มันกลับอยู่กับเราเอง เพียงแต่เราสังเกตไม่เห็น นั่นก็คือการที่เราเป็นคนช่างสังเกตครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้ผู้คน ได้มีกิจการที่ใหญ่โต ได้มีการสร้างอาณาจักรได้มีการสร้างรายได้มหาศาล มาจากสิ่งใกล้ตัว มาจากสิ่งที่หลายๆคนสังเกตเห็น และมองสิ่งนั้นเป็นโอกาสให้กับชีวิต วันนี้ผมอยากให้พวกเรา ลองมองสิ่งรอบตัวของเรา มองสิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุด และลองมองซิว่าเราจะสร้างประโยชน์จากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเราได้อย่างไรบ้าง หลายๆคน เรียนจบมาแต่ละสาขาวิชาชีพแตกต่างกัน แต่ความรู้ของแต่ละคนนั้น มันเป็นความรู้ติดตัว ซึ่งความรู้นั่นแหละสามารถที่จะไปสร้างอาชีพได้ สภาพแวดล้อมที่พวกเราอยู่ บางคนอาจจะมี ทรัพยากรที่อยู่ในธรรมชาติ ที่สามารถที่จะหยิบเอา สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวกลับมาเป็นตัวสร้างเงินได้ ยกตัวอย่างอะไรรู้ไหมครับ หลายๆที่อาจจะมี บ่อหนองคลองบึง อาจจะมีต้นกก ต้นผักตบชวาต้นธูปฤาษี พืชเหล่านี้ก็มีคุณค่า ที่จะมาสร้างเป็น หัตถกรรม หรือสร้างเป็น สิ่งของที่ใช้ประโยชน์ได้ บางที่มีดิน ที่เหมาะสมกับการเอามาทำเป็น ดินเพาะปลูก มีใบไม้ที่ร่วงหล่นเยอะแยะ สามารถที่จะมาทำปุ๋ยขายยังได้เลยครับ บางที่มีแค่ดินเหนียว ยังสามารถเอาดินเหนียวมาขายได้เลยครับ บางที่มีกะลามะพร้าว มี เปลือกมะพร้าว ก็ยังสามารถเอามาสร้างเป็นมูลค่าได้เลยครับ ไม่ว่าจะแกบไม่ว่าจะขี้เลื่อย ขี้วัวมูลสัตว์อะไรสารพัด เปลี่ยนเป็นเงินได้ทั้งหมดครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา เราลองถามตัวเองว่าวันนี้ เรามีรายได้กี่ทาง เรามีรายได้ทางเดียว เราทำงานกินเงินเดือน เราเคยคิดเผื่อใจไหมครับว่า รายได้ทางเดียวของเราเนี่ย มันจะตีบตันเมื่อไหร่ ถ้าเราเผื่อใจเนี่ย เราก็ต้องมองหาว่า อาชีพที่สองอาชีพที่สามของเราคืออะไร นั่นแหละคือสิ่งที่จะทำให้เราได้มองเห็นว่า อะไรที่มันเป็นโอกาสให้กับเรา ไม่ต้องไปมองไกลนะครับ มองใกล้ๆมองสิ่งรอบตัวเรา ปฏิภาณไหวพริบของเรา ความรู้รอบตัวเราเป็นอย่างไร บางสิ่งบางอย่างมันจะทำให้เราสามารถหยิบเอามาเป็นอาชีพได้ สร้างรายได้ได้ หลายคนเล่นดนตรีเก่ง ก็รับสอนดนตรี รับเล่นดนตรีตามร้านอาหาร รับเล่นดนตรีเป็นวง backup รับเล่นดนตรีตามรถแห่เยอะแยะครับ อะไรที่มันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้แรงไปแลกกับเงิน การใช้ความรู้ไปแลกกับเงิน การ ใช้ทักษะการให้บริการไปแลกกับเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างมีประโยชน์หมดครับ หลายๆคนบอกว่า นึกไม่ออกว่าจะทำอะไร หลายๆคนก็บ่นนะครับ บอกนึกไม่ออกว่าจะทำอะไร ผมว่าแต่ละคน มีความรู้ที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเรา พวกเรามีความสามารถอีกเยอะแยะ เพียงแต่พวกเราไม่ได้มองให้กว้างและก็ไม่ได้เปลี่ยน mindset ของตัวเอง พวกเรายังยึดติด กับการหารายได้แบบเดิมๆ เราคิดแต่ว่าชีวิตเราวันนี้เราสร้างรายได้จากอะไร เราก็ยังยึดติดกับการสร้างรายได้แบบเดิมๆ ซึ่งผมคิดว่า สมัยนี้ มันเป็นสมัยที่เปิดโอกาสให้ผู้คน เราทำอะไรดี เราผลิตอะไรได้ เรามีโทรศัพท์มือถือ เรามีสื่อโซเชียลมีเดีย เราเอามาโพสต์นำเสนอขายได้เลยครับ ช่องทางในการขายวันนี้มันมากกว่าในอดีต ซึ่งในอดีตเนี่ย ผลิตขึ้นมาแต่ไม่รู้จะไปขายใคร แต่วันนี้คุณผลิตอะไรขึ้นมาคุณมาโพสต์ขายก็ได้ครับ มันอาจจะเป็นที่ต้องการของลูกค้า ผมคิดว่าหลายๆคน อาจจะ นี่ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่านี่แหละคือโอกาสในยุคนี้ โอกาสของคนที่จะสำเร็จในยุคนี้คือ เราต้องไม่ปิดตัวเอง เราต้องอยู่ใน โลกปัจจุบันให้ได้การหาเงินวันนี้มันหาในโทรศัพท์มือถือ หาโดย การเอาสิ่งที่เรามี มาแชร์ให้ผู้คนได้เห็น มีคนสนใจ เราก็อาจจะได้รายได้กลับมา ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มาทำให้ท่านผู้ชมได้ มีความคิดมากขึ้น ได้มีช่องทางในการสร้างรายได้นะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดฟังแล้วรู้สึกว่าชอบ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ